แต่งหน้างานผิวแบบใบเฟิร์น
ผิวหน้าฉันจะได้เหรอแม่
เรามันคนเก๋ต้องได้ดิ ลุคนี้มือใหม่แต่งตามได้สระผมสักหน่อยนะไม่ได้สระมาอาทิตย์หนึ่งแล้ว
ขอ
เรื่องจริงไม่จ้อจี้ เพื่อนๆลงงานผิวด้วยรองพื้นตัวเองให้เพียบพร้อมนะจ๊ะ เขาใช้แป้งข้าวตัวเดิม ลุคนี้คือง่ายมากเขาใช้ลิปคิโกะเบอร์หนึ่งสามสองนะคะ รุ่นเดี๋ยวขึ้นเทคไว้ให้ แต้มไปแบบนี้เลยจ้ะ ลุคใบเฟิร์นลุคนี้เขาเน้นงานผิวมีความแก้มแดงและเลือเลยใช้ลิปโทนแดงๆแบบนี้นะคะเกลี่ยให้ทั่วเลยตานั้นเราก็ใช้นิ้วเกลี่ยไปก่อน
ก็ เกลี่ย ค่ะ
แต่ยังไม่จบนะตางานตายังไม่จบ เบนปากไปก่อนค่ะ นึกขึ้นได้ว่างานผิวก็ยังไม่จบเช่นกันเขาอยากแนะนำแป้งตัวนี้ให้กับคนที่ผิวมัน
เธอ
หรือแต่งหน้าระหว่างวันเป็นคราบเยิ้ม Kiko Milano Invisible Touch Fixing Powder ง่ายๆก็คือแป้งฝุ่นโปร่งแสงกระปุกน่ารักปุ๊กปิ๊กมีฟองน้ำมาด้วย
คิ เรียก
ก็เทพรวดออกมาไม่เกรงใจใครเลยค่ะ เนื้อแป้งมีความรื่น เขาสามารถคุมมันได้ด้วยนะคะบอกว่าใช้กับทุกสภาพผิวได้แต่สำหรับโซถ้าคนผิวแห้งไปอาจจะไม่เหมาะ
เขา
ลงไปแล้วก็มีความ matte แต่ไม่ดูแห้ง เธอเขาเบลอผิวอยู่นะ เปรียบเทียบให้ดูข้างที่ทาและไม่ทาจ้า
เนียนเวอร์วัง
ก็บอกแล้วว่างานตามันยังไม่จบขอลงสีน้ำตาลคัดเบ้าตรงขอบตานิดนึง
ขอบ
ใต้ตาล่างอีกนิดนึง แล้วก็ blend ให้ฟุ้งๆ ถ้ามันฟุ้งไม่พอก็เอาแปรงมา blend ขนตาให้งอนกรีดอายไลเนอร์ให้เฉี่ยว
ท ดัด
ปัดขนตาให้สะโอ้ยกว่าจะสวยสภาพ
พึ่ง
มามา มาถ่ายรูปกันหน่อยอัชชาแต่งเสร็จเธอก็เอาท่า pose ไป pose ได้นะ เธอเขาขอหนึ่งอย่าง ถ้าใครชอบลุคนี้หรือคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์พิมพ์บวกหนึ่งมาให้เขาหน่อยนะ บอกเลยว่าแป้งตัวนี้สู้กับอากาศเมืองไทยได้ ไปจัดเลยจ้าสาวๆ